米のはずないだろう。よく見てみろ、この顔立ちを。街でも評判の美人だったぞ、禰豆子は。
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no yaiba กับภาคศึกตัดสินตอนที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เรื่องราวจะต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่กิยูทันจิโร่พบเข้ากับมูซัน ทันจิโร่ที่เห็นนั้นก็คิดว่ามูซัน นั้นไม่สามารถฆ่าด้วยการตัดคอได้ เพราะว่าจากสิ่งที่ได้เห็นตอนที่เกียวเมนั้นใช้ลูกตุ้มฟาดไปที่หัวของมูซันจนสลายไปยันกระดูกคอนั้น มูซันนั้นก็สามารถฟื้นฟูหัวออกมาใหม่ได้ในทันที ซึ่งลูกตุ้มของเกียวเมนั้นก็ใช้วัตถุดิบเดียวกันกับดาบนิจิรินที่ใช้สังหารอสูรเช่นกัน ทำให้ตอนนั้นแผนการของทามาโยะและเกียวเมที่จะกำจัดมูซันนั้นล้มเหลว ทำให้ทันจิโร่นั้นคิดว่า เราจะต้องถ่วงเวลามูซันจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ทันใดนั้นเองมูซันก็เป็นฝ่ายเปิดโจมตีก่อน โดยใช้หนวดที่งอกออกมาจากแขนของตนนั้นฟาดฟันไปที่กิยูและทันจิโร่ ทางด้านของกิยูนั้นก็ปัดป้องเอาไว้ได้ ส่วนทันจิโร่นั้นก็สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวและสามารถหลบได้เช่นกัน จนทันจิโร่นั้นมุ่งตรงเข้าไปหามูซันเรื่อยๆ จนในที่สุดทันจิโร่ก็เข้าถึงตัวมูซัน และในทันใดที่ทันจิโร่คิดว่าตนนั้นสามารถหลบพ้น ทันจิโร่ก็ล้มลงพร้อมกับได้รับบาดเจ็บที่ตาขวาแบบไม่ทันตั้งตัว ทันใดนั้นเองทำให้กิยูต้องเข้ามาช่วยทันจิโร่ในทันที มูซันที่เห็นดังนั้นก็บอกว่า คิดจะถ่วงเวลาให้ถึงรุ่งเช้าสินะ แต่ว่าแสงแดดไม่มีทางส่องมาถึงที่นี่ได้หรอก ลำพังแค่เสาหลักสามคน กิยู เกียวเม และซานิมิ ไม่อาจเอาชนะข้าได้ ทำไมถึงเหลือสามคนล่ะ เกิดอะไรขึ้น ที่มูซันพูดแบบนั้นก็เพราะว่า มูซันดูเสาหลักอีกสองคนผ่านดวงตาของนาคิเมะเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่มูซันเห็นก็คือ โอบาไนและมิซึริถูกอาคารหนีบตาย จากนั้นมูซันก็โจมตีกิยูและทันจิโร่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ทันจิโร่นั้นผลักตัวออกจากกิยู ทันจิโร่ที่กำลังโซซัสโซเซอยู่ และก็พยายามที่จะหลบการโจมตีอยู่นั้น ก็คิดว่าข้าจะไม่กลายเป็นภาระ และทำให้ชีวิตของคุณกิยูต้องเสี่ยงอันตรายเป็นเด็ดขาด แต่ถ้าข้าสูญเสียการมองเห็น ข้าก็ยังสามารถดมกลิ่นได้อยู่ แต่ด้วยการที่ทันจิโร่มองเห็นแค่ครึ่งเดียวนั้นทำให้ทันจิโร่นั้นวิ่งชนกำแพงอย่างจัง ทันใดนั้นเองมูซันก็โจมตีมาที่ทันจิโร่อย่างรวดเร็วจนทันจิโร่นั้นไม่สามารถที่จะดมกลิ่นและหายใจได้ทันทำให้ทันจิโร่นั้นไม่สามารถหลบได้กิยูที่เห็นแบบนั้นก็ตะโกนเรียกทันจิโร่ และวินาทีที่ทันจิโร่จะถูกสังหารนั้นมิสริก็ปรากฏตัวลงมาจากด้านบนของมูซันพร้อมกับบอกว่าพังให้หมดเลยฉันจะพังให้หมดเลยอดทนไว้ก่อนนะทำให้มูซันและกิยูนั้นตกใจไปตามๆกันเมื่อมิซิริมาถึงก็ใช้ปราณความรักกระบวนท่าที่หกโจมตีมูซันในทันที แต่ทว่ามูซันนั้นกลับไม่มีบาดแผลอะไรเลยทำให้มิซิรินั้นช็อกและตกใจเป็นอย่างมากมิซิรินั้นบอกว่าฉันโจมตีโดนนี่ทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยล่ะเนี่ยตัดกลับไปที่ทันจิโร่ก็ได้โอบานายเข้ามาช่วยไว้พร้อมกับบอกทันจิโร่ว่าแกน่ะรีบๆไสหัวไปจากตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวจะมาเป็นตัวถ่วงของพวกเรามูซันที่เห็นสองคนนี้ก็เลือดขึ้นหน้าและก็ถามกับนาคิเมะว่านี่มันหมายความว่ายังไงนาคิเมะแกทำบ้าอะไรของแกนาคิเมะทำไมไอ้สองคนนี้มาโผล่ตรงนี้ได้ ตัดกลับไปที่นาคิเมะ นาคิเมะตอนนี้นั้นกำลังถูกควบคุมโดยยูชิโร่และมือที่จับมิซึริเมื่อตอนที่แล้วก็คือยูชิโร่นี่แหละครับ ยูชิโร่เนี่ยใช้ความสามารถของตนเองในการอำพรางจิตและแปะยันไปที่ดวงตาของนาคิเมะเพื่อที่จะให้นาคิเมะนั้นเห็นในสิ่งที่ตนเองอยากให้เห็นครับทันใดนั้นเองยูชิโร่ก็ได้ควบคุมนาคิเมะทำให้ตัวอาคารนั้นสั่นไหวอย่างรุนแรงและตะโกนอย่างกึ่งก้องว่า มูซันแกได้ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในโลกนี้ไปแล้ว แกพรากคุณทามโยะไปจากข้า ข้าจะทำให้แกเสียใจแกจะต้องทรุดลงกับพื้นข้าอยากจะจัดการแกให้หายไปจากโลกใบนี้ ตัดกลับไปที่คานาโอะอิโนสุเกะเซนิสึและมุระตะที่กำลังหาทางไปต่อแต่ว่าการสั่นสะเทือนของอาคารในครั้งนี้ทำให้ทุกคนนั้นเกิดการชะงักตัดกลับไปที่มูซันและเหล่าเสาหลัก บริเวณพื้นที่พวกเขายืนอยู่นั้นกลับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะว่าการที่นาคิเมะถูกควบคุมโดยยูชิโร่นั้นยังไม่เสถียร จนมิซึรินั้นบ่นออกมาว่า โอ๊ยแบบนี้มันจะลำบากเกินไปแล้วแรงเหวี่ยงแบบนี้ความกดดันมหาศาลอะไรกันเนี่ยเหมือนว่าร่างกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆเลย พวกเราจะตายกันก่อนแน่ๆเลยไม่ทันได้สู้กับมูซันแน่ทันใดนั้นมิซึริก็หันไปเห็นมูซัน มิซึริที่เห็นมูซันก็บอกว่า น่ากลัวจริงๆผู้ชายคนนี้มันอะไรกันเขาน่ากลัวกว่าอสูรที่ฉันเคยเจอมาทั้งหมดอีกนะก็รู้อยู่หรอกว่าฉันจะต้องเข้าไปถ่วงเวลาไว้แต่ว่าแบบนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้วเมื่อไหร่คุณฮิเมจิมะจะมากันเนี่ยถ้าเขามาถึงเร็วๆแล้วก็ฉันจะต้องมั่นใจกว่านี้แน่ๆและยังมีแผนพิลึกพิลึกของเด็กคนนั้นที่จะหลอกให้มูซันเชื่อว่าเสาหลักนั้นตายไปแล้วอีกทันใดนั้นก็ย้อนเรื่องราวตอนที่มีมือมาดึงมิซึริไปครับ ยูชิโร่นั้นบอกว่าฟังข้านะ ข้าเป็นอสูรก็จริงแต่ว่าข้าอยู่ฝั่งเดียวกับคุณ ถ้าคุณไม่ได้โง่แล้วก็มาร่วมมือกับข้า ทางมิซึริที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่า ข้าไม่ได้โง่นะและก็ตอบตกลงทางยูชิโร่จึงบอกว่าข้าจะจัดการกับอสูรบิวะเอง ให้เจ้าวิ่งหลอกล่อมันสักพักข้าต้องการเข้าไปให้ใกล้เธอที่สุดและเข้าไปควบคุมสมองและการมองเห็นของเธอเพื่อให้มูซันนั้นไม่สามารถควบคุมนาคิเมะจากระยะไกลได้ ทางด้านของมิซึริที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่า ว้าวทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอเด็กคนนี้เท่ชะมัดจากนั้นยูชิโร่ก็บอกอีกว่าพวกเรานั้นจะหลอกให้มูซันนั้นคิดว่าเสาหลักนั้นได้ตายไปแล้วและจากนั้นพวกเราก็จะรวมทุกคนเข้าด้วยกันและไปจัดการกับมูซันในคราวเดียว ตัดกลับไปที่ปัจจุบันมิซึริที่กำลังร่วงหล่นจากพื้นที่ตนอยู่นั้นก็แบบว่าเอ้ยนี่มันเคลื่อนที่ไปมามั่วซั่วหมดแล้วนะ แล้วแบบเนี้ยจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย ยูชิโร่คงคงจะกำลังต่อสู้กับมุซันอยู่แน่ๆเลย ดังนั้นเราต้องขัดขวางมุซันเพื่อที่ยูชิโร่จะได้ควบคุมนาคิเมะได้แต่ว่าแบบเนี้ยฉันจะตายซะก่อนแน่ๆเลย มิซึรินี่แบบกรี๊ดจนแบบว่าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย ตัดกลับไปที่ทันจิโร่ พื้นที่ทันจิโร่อยู่นั้นก็เปิดออกทำให้ทันจิโร่นั้นจะตกลงไปแต่พื้นนั้นก็กลับมารับตัวทันจิโร่ไว้ได้ทันตัดกลับไปที่มูซันมูซันนั้นก็บอกว่า ถึงข้าจะมองไม่เห็นแต่ว่าข้าสัมผัสได้มีใครบางคนกำลังควบคุมนาคิเมะอยู่ เด็กของทามาโยะอย่างนั้นหรอ งั้นข้าจะฆ่ามันทิ้งซะ จากนั้นมูซันก็ใช้เลือดของเขาที่อยู่ในตัวของนาคิเมะนั้นแพร่เข้าไปในมือของยูชิโร่ ยูชิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าแย่แล้วมูซันอีกนิดเดียวแท้ๆข้าก็จะสามารถควบคุมทั้งหมดได้แล้วบ้าเอ้ยเขาเริ่มที่จะดูดกลืนเซลล์ของข้าทันใดนั้นทำให้ยูชิโร่นั้นฝืนที่จะพยายามขัดขืนการดูดกลืนเซลล์ของมูซันและมูซันนั้นก็พยายามที่จะดูดกลืนเซลล์ของยูชิโร่ทำให้ทั้งสองนั้นต้องพลังซึ่งกันและกันจนมูซันนั้นบอกว่าอย่ามาขวางทางข้าไอ้บ้าเอ้ย ตัดกลับไปที่ยูชิโร่นักล่าอสูรที่มากับยูชิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าข้าจะช่วยเองมากินข้าสิถ้าหากมันจะทำให้จัดการมูซันได้ล่ะก็ยูชิโร่ที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่าหนวกหูเดี๋ยวก็เชื่อซะหรอกอยู่นิ่งๆซะทำให้นักล่าอสูรคนนั้น บอกว่า ซึมิมาเซ ตัดกลับไปที่มูซัน กิยู และโอบาไนก็เข้ามาถึงตัวมูซัน พร้อมกับใช้กระบวนท่าสรพิษและปานวาลี เข้าฟาดฟันกับมูซัน ทำให้มูซันนั้นหลุดจากการควบคุมเลือดที่อยู่ในตัวของนาคิเมะ ทำให้ยูชิโร่นั้นกลับมาควบคุมได้อีกครั้ง ทันใดนั้นเอง มูซันก็ได้สังหารนาคิเมะในทันที ทำให้ยูชิโร่นั้นตกใจและบอกว่า แย่ละสิ มันฆ่าเธออย่างนั้นเหรอ ป้อมปราการนี่จะต้องพังลงแน่ๆ แต่ว่าข้าจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เซลล์ของเธอยังใช้ได้อยู่ ข้าจะต้องพาทุกคนออกไปจากที่นี่ให้ได้ จากนั้นทุกคนก็ตกลงไปยังสถานที่หนึ่ง ในนั้นมีศพของนักล่าอสูรอยู่เต็มไปหมด ทันใดนั้นมูซันก็ฟาดหนวดของตนเองโจมตีไปที่มิซึริ โอบาไน แต่ทั้งสองก็สามารถหลบได้ แต่ทว่าทันจิโร่ที่สูญเสียการมองเห็นไปครึ่งหนึ่งนั้น ไม่สามารถหลบได้พ้น จึงโดนหนวดของมูซันฟาดไปที่แขนข้างหนึ่ง ทำให้ทันจิโร่นั้นบาดเจ็บและล้มลง แต่ในขณะเดียวกันป้อมปราการก็ยังคงเคลื่อนที่พุ่งขึ้นด้านบนอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วสูง แต่ในเสี้ยววินาทีที่มิซึรินั้นเผลอ ก็เกือบที่จะโดนมุซันเล่นงาน แต่ก็ได้ทันจิโร่ที่หยิบดาบของนักล่าอสูรบริเวณนั้นปาไปใส่หัวของมูซัน ทำให้มูซันนั้นพลาดเป้า ณ เวลานั้นเอง ตัวป้อมปราการก็ได้พุ่งพาทุกคนขึ้นมาสู่พื้นดินในที่สุด ณ ตอนนี้นั้นทุกคนได้ขึ้นมาสู่ผืนดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าดันโผล่มากลางเมือง ทันจิโร่ที่ได้สติกลับมานั้นก็แบบเย่ในที่สุดก็ออกมาได้ แต่ทว่าทันจิโร่ที่มองไปรอบๆนั้นกลับบอกว่าแย่แล้วดันมาโผล่กลางเมืองซะได้ ตัดกลับไปที่คิริยะ คิริยะนั้นก็บอกว่านี่มันแย่ละ นี่มันไปโผล่ไกลมากๆเลยนะ แถมยังกลางเมืองอีกต่างหาก แบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลย ต้องเป็นเพราะยูชิโร่และมูซันที่แย่งกันควบคุมนาคิเมะแน่ๆ ผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ ทันใดนั้นคิริยะก็ได้หันไปถามกับน้องสาวของตน คานาตะและคุอินะว่า นี่มันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่กว่าจะถึงรุ่งสางกัน คุอินะที่ได้ยินดังนั้นก็บอกว่าอีกราวๆชั่วโมงครึ่งก็จะถึงรุ่งสาง คิริยะที่ได้ยินดังนั้นก็เริ่มที่จะคิดหนัก เพราะว่าการที่จะถ่วงเวลามุซันชั่วโมงครึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลย แต่ว่าคิริยะก็ยังคงถ่ายทอดคำสั่งผ่านอีกาทำให้อีกานั้นไปแพร่กระจายข่าวให้ทุกคนทราบในทันที อีกานั้นบอกว่า กากา อีกชั่วโมงครึ่งจะรุ่งสาง อีกชั่วโมงครึ่งจะรุ่งสาง ทันจิโร่ที่ได้ยินดังนั้นก็พยายามมองหาคนอื่นๆ แต่ทางมิซึริ โอบาไนและกิยู ทุกคนปลอดภัยดี ทันใดนั้นเองทันจิโร่ก็มองหามูซัน แต่ก็ไม่พบ ทำให้ทันจิโร่นั้นพยายามที่จะดมกลิ่น ทันใดนั้นเองมูซันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากเศษซากของตึกที่ถมทับตัวเขาอยู่ มูซันปรากฏตัวออกมาด้วยร่างกายที่เปลี่ยนไป มือของเขาที่เป็นหนวดก่อนหน้านั้นกลับกลายเป็นมือ แต่ทว่ากลับมีหนวดงอกออกมาจากด้านหลังของเขาเป็นจำนวนมาก แต่หนวดพวกนั้นก็แหลมคมเช่นกัน มูซันโผล่มาด้วยใบหน้าที่โกรธจัดๆ พร้อมกับบอกว่า โห พวกแก คิดว่าจะถ่วงเวลาข้าไว้ที่นี่จนถึงรุ่งสางสินะ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองทำดูสิ ทันใดนั้น มูซันก็เปิดฉากโจมตีฟาดฟันทุกคนไปทั่วทุกสารทิศ แต่ทางด้านของกิยู มิซึริ โอบาไนก็สามารถหลบได้ พร้อมกับเข้ามาประชิดตัวของมูซันได้สำเร็จ แต่ทว่าก็ไม่สามารถฝ่าหนวดของมูซันไปได้ และในระหว่างนั้นเอง โอบาไนก็ฟันเข้าไปที่คอของมูซัน จนใบดาบนี้เฉือนเข้าไปเลย แต่ทว่ามูซันกลับฟื้นฟูรวดเร็วมากๆ รวดเร็วจนขนาดไล่ตามดาบที่โอบาไนฟันเข้าไปเลย โอบาไนที่เห็นดังนั้นก็ตกใจ ส่วนมิซิริที่เห็นนั้นก็บอกว่า เอ๋ อะไรน่ะ เราตัดคอมไปแล้วนี่ แต่ทำไมไม่มีรอยเลยล่ะ ทางกิยูก็บอกว่า ไม่ เราตัดคอมันไปแล้วแน่ๆ แต่ว่าเจ้านี่มันฟื้นฟูไวเกินไป ทันใดนั้นเอง ทางกิยู มิซึริ และโอบาไนก็อยู่ในวงล้อมของมูซันแล้ว ทำให้ทั้งหมดนั้นตกอยู่ในอันตราย แต่ณวินาทีนั้นเอง พวกนักล่าอสูรคนอื่น ก็พุ่งตัวเข้ามาเอาชีวิตของตนนั้น ปกป้องเสาหลัก โดยที่พวกเขานั้นไม่คิดเสียดายชีวิตของตนเลย คนแล้ว คนเล่าที่เข้ามาเป็นโล่ป้องกันให้พวกเสาหลัก เพราะถ้าหากไม่มีเสาหลักพวกนี้แล้วก็ พวกเขาก็รู้ตัวว่าพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะยื้อมูซันไว้จนถึงรุ่งสาง หรือได้แม้แต่วินาทีเดียว ทางด้านของกิยูและโอบาไนและมิซึริที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็สะเทือนใจและตกตะลึงในสิ่งที่เห็น จากนั้นก็มีนักล่าอสูรคนหนึ่งบอกว่า บุกเข้าไป บุกเข้าไปเลยทุกคน ใช้ร่างกายของพวกเราปกป้องเสาหลัก จงอย่ากลัวที่จะต่อสู้กับมูซัน โห คือแบบมันเท่มากๆอะทุกคน คือแบบว่าพวกเขาเป็นแบบแค่นักล่าอสูรแบบ ทั่วไปอะแบบธรรมดาแบบไม่ได้เก่งอะไรอะ แต่พวกเขาก็ยังแบบคิดที่จะแบบยอมเสียสละตัวเองอะ เพื่อปกป้องความหวัง เพื่อปกป้องเสาหลักอะ ทั้งๆที่พวกเขารู้ตัวว่าพวกเขานั้นอะเข้าไปแล้วอะจะตายกันทุกคน แต่ทุกคนนั้นก็ยังคงวิ่งเข้าไปอย่างต่อเนื่องอะ แม้แต่ทาจิโร่เองก็ยังได้รับการปกป้องจากนักล่าอสูรคนหนึ่งเช่นกัน จึงทำให้ทาจิโร่นั้นช็อกและโอบกอดนักล่าอสูรคนนั้นไว้ ตัดไปที่มูซัน ก็ถูกลายล้อมด้วยกลุ่มนักล่าอสูรที่เข้ามาหามูซันอย่างต่อเนื่อง พวกนักล่าอสูรที่ล้อมมูซันนั้นบอกว่า เราต้องปกป้องเสาหลักไว้ อย่าไปกลัวมัน บุกเข้าไป พวกเราได้รับการช่วยเหลือจากเสาหลักไปมากมายขนาดไหน อย่ากลัว บุกเข้าไปเลย มิซึริที่เห็นแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาและบอกว่าทุกคนหยุดนะทุกคน มันเป็นภาพที่สะเทือนจิตใจมากครับตอนนี้ ทันจิโร่ที่พยายามจะเข้าไปหามุซันนั้น ทันใดนั้นเอง ทันจิโร่ก็อาเจียนเป็นเลือดและทรุดตัวลงในทันที ทันใดนั้นมุซันได้เหลือบมองไปที่ทันจิโร่และบอกว่า คนที่ถูกสังหารโดยทันทีเนี่ย นับว่าโชคดีนะ เพราะว่าการที่ถูกโจมตีแต่ไม่ตายเนี่ย มันทำให้เจอกับอะไรรู้หรือเปล่า ทันทีที่มูซันพูดจบทำให้มิซึริ โอบาไนและกิยูชะงักในทันที พร้อมกับหันไปทางเดียวกับที่มูซันมองอยู่ นั่นก็คือทันจิโร่ ทันจิโร่ในตอนนี้นั้น แผลที่โดนบาดที่ตานั้นกลับบวมคล้ายๆกับเป็นแผลติดพิษทำให้เป็นก้อนเนื้อปูดบริเวณตาของทันจิโร่ ทันจิโร่นั้นนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดและแน่นิ่งไป กิยูที่เห็นดังนั้นก็ทำให้กิยูนั้นตกใจพร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปในทันที จากนั้นมูซันก็บอกว่าทุกครั้งที่เขาโจมตีนั้น เขาจะถ่ายเลือดไปในปริมาณที่มนุษย์นั้นยากที่จะรับไหว ปริมาณเลือดขนาดนี้มันจะกลายเป็นพิษและทำลายเซลล์ของมนุษย์อย่างรวดเร็ว ตอนนี้คามาโดะทันจิโร่น่ะ จะตายอย่างแน่นอน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ทันจิโร่จะเป็นยังไงต่อ แล้วเกียวเมกับซานิมิล่ะ ไปอยู่ที่ไหนกัน เสาหลักจะถ่วงเวลามุซันไว้จนถึงรุ่งสางได้หรือไม่ รวมกันหาคำตอบได้ในดาบพิฆาตอสูรตอนถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ